สวัสดีค่ะ ยายปา Channel จ้าวันนี้ยายปา Channel เนาะจะพามาทำ ภาษา ประเทศต่างๆเพื่อแท็กลงใต้คลิปวิดีโอของเราเนาะนะคะ เรามาดูขั้นตอนการทำกันจ้านะคะก็เราก็นี่นะคะมาที่หน้าจอของเราเลยนะคะใครเป็นโทรศัพท์ก็ใช้โทรศัพท์นะคะใครใช้ iPad ก็ใช้ iPad ได้เลยจ้าเนาะยายปาก็ใช้ iPad นะคะเพื่อตัวใหญ่หน่อยนึงเนาะนะคะเราก็จะมาที่ วาย ที Studio เห็นปะค่ะนะคะ วาย ที Studio นะคะ เรากดเข้าไปเลยค่ะตึ้งนะคะ เรากดมาหน้านี้เรียบร้อยแล้วเราก็เข้าที่ Studio ของเราเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็มาคัดเลือกคลิปของเราเนาะนะคะ นี่เลยจ้านะคะยายปาก็มีคลิปเนาะนะคะมากมายเลยนะคะที่ยายปาเก็บไว้เนาะนะยายปาก็จะเลือกคลิปยำสะเดาก็แล้วกันนะคะนี่ค่ะ กดเข้าไปเลยนะคะยำสะเดานะคะเราก็มาที่หน้าจอของคลิปของเรานะคะเนาะนะคะหน้าช่องคลิปของเราเลยนะคะก็จะเห็นนี่นะคะเห็นไหมคะมีรูปดินสออยู่เรากดตรงรูปดินสอเลยค่ะตึ้งนะคะ เสร็จแล้วเราก็มาตรงที่แก้ไขวิดีโอช่องนี้เรากดดินสอมาแล้วมันก็จะมาหน้าช่องแก้ไขวิดีโอเราก็เลื่อนไปค่ะ เลื่อนไปก็จะเจอคำว่า แท็กหมวดหมู่ความคิดเห็นเด้อค่ะเห็นบ่ค่ะนะคะเราก็กดเข้าไปเลยค่ะตึ้งนะคะเราก็มาที่นี่เลยเนาะนะคะ ที่ว่าตัวเลือกเพิ่มเติมแท็กเนาะนะคะนี่เราเข้ามาหน้านี้แล้วเราก็กดออกไปเลยค่ะเอาหน้าจอนี้เป็นหลักเรียบร้อยแล้วเราก็ กดออกนะคะ กดออกจากหน้าจอเราไปเลยนะคะกดออกไปเสร็จแล้วเราก็เข้าไปที่ Google นะคะ Google ก็ได้นะคะยายปาก็จะของยายปาจะเป็นตัวแบบนี้เนาะนะคะถ้าพ่อยายปาใช้แท็บเล็ตนะคะแต่ถ้าใครใช้โทรศัพท์ก็เป็น Google เนาะแล้วก็กดเข้าไปเลยค่ะก็จะเข้ามาที่หน้านี้เนาะนะคะเราก็ค้นหาหรือป้อนชื่อเนาะนะคะเพื่อค้นหาด้วยจ้ะนะคะ ยายปาก็จะค้นหาและเขียนคำว่าแปล นี่ ก็จะมีคำว่าแปลภาษาขึ้นตรงนี้นะคะยายปาก็จะกดคำว่าแปลภาษาลงไปเลยจ้าตึ้งนะคะก็จะขึ้นมาหน้าจอแบบนี้เลยนะคะนี่นะคะ ภาษาอังกฤษเดี๋ยวยายปาจะขยายให้นิดนึงเนาะนะคะอืม นะคะนี่ ก็จะมีนี่นะคะแปลเนาะเราเขียนคำว่าแปลภาษาก็จะขึ้นมามีอังกฤษป้อนข้อความ ไทยคำแปลนะคะแต่เราต้องการเอาไทยมาไว้ข้างหน้าเอาอังกฤษมาไว้ข้างหลังแม่นบ่ค่ะ เราก็นี่นะคะยายปาขยายใหญ่นิดนึงนะคะก็จะมีลูกศรตรงนี้เห็นบ่ค่ะนี่ลูกศรทางกลางเลยนะเรากดเข้าไปเลยตึ้งนะคะ ก็จะมีนี่นะคะกับเอา ไทยมาไว้ข้างหน้าเอาอังกฤษไปไว้ข้างหลังเรียบร้อยแล้วนะคะนี่เนาะนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ไทยก็คือป้อนข้อความลงไปนะคะภาษาอังกฤษก็คือคำแปลนะคะยายปาจะมาให้มาดูตรงนี้ก่อนนะคะเห็นบ่ค่ะเดี๋ยวยายปาจะขยายให้นะคะนี่นะคะ ตัวนี้นะคะก็จะมีลูกศรตรงนี้นะคะลูกศรตัวนี้คือให้เราเลือกประเทศต่างๆเนาะนะคะอันนี้ยายปาให้มาดูก่อนด้วยจ้าเนาะนะคะ ก็จะมีประเทศต่างๆให้เราเลือกนะคะนี่ เห็นบ่ค่ะ มีตั้งหลายประเทศนะคะให้เราเลือกเยอะแยะเลยนะคะนี่นะคะ ยายปาให้ดูก่อนเนาะนะคะ อืมเสร็จแล้วนะคะเราก็มาหน้านี้เลยนะคะโอของยายปานะคะเป็นวิดีโออะไรนะคะก็คือยำสะเดาเป็นบ่ค่ะนะคะยำสะเดานะคะ ยำ สะเดาเนาะเราก็พิมพ์ไปนะคะพิมพ์ไป ยำสะเดาเห็นบ่ค่ะ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษเขาก็จะแปลให้เราเรียบร้อยเลยนะคะเห็นบ่ค่ะเห็นบ่ค่ะแปลแล้วนะคะแต่เนี้ยภาษาอังกฤษของยายปามีแล้วนะคะยายปาก็ต้องไปตรงที่ลูกศรนี่นะคะเลือกภาษา เนาะนะคะ ยายปาจะใช้ภาษาอะไรล่ะภาษาลาวยายปาลงไปหรือยังไม่รู้นะคะ เดี๋ยวนะคะยายปาเลือกก่อนเนาะ เอาภาษาพม่ากันแล้วกันนะพม่าเดี๋ยวจ้ะเนี่ยนะคะก็ยายปาก็เลือกพม่าลงไปเลยนะคะนี่พม่าก็ขึ้นมาเรียบร้อยนะคะตอนนี้เราก็มาตรงนี้เลยเนี่ยนะคะข้างลำโพงเนี่ยนะคะจะมีตัวคัดลอกนะคะเห็นป่ะคะข้างลำโพงนะคะแล้วกดตรงนี้ลงไปเลยนี่คัดลอกคำแปลแล้วนะคะเนาะนะคะเสร็จแล้วนะคะเราก็กดออกไปเลยค่ะกดออกจากตัวนี้ไปเลยนะคะนี่มาหน้าจอเดิมแล้วเราก็เข้าไปที่ วาย ที Studio อย่างเดิมนะคะเข้าไปเลยนี่ กดเข้าไปนะคะกดเข้าไปแล้วนะคะก็มาหน้านี้เลยเห็นบ่ค่ะ มาตรงที่เราทำไว้เมื่อกี้นะคะเราก็กดตรงแท็กลงไปเลย นะคะเนี่ยนะคะ ก็จะขึ้นมาตรงนี้นะคะเมื่อเรากดแท็กแล้วถ้ามีคำว่าวางเราก็วางลงไปเลยเลยนะคะแต่ถ้าไม่มีคำว่าวางอย่างเยปาก็นี่นะคะตรงนี้นะคะที่มีสีขาวสีดำนี่เนาะเห็นบ่ค่ะเนาะเราก็กดตัวนี้ลงไปเลยนะคะคือคัดลอกอยู่ตรงนี้เนาะนี่กดไปเรียบร้อยนะคะก็จะขึ้นมาตรงนี้เรียบร้อยแล้วเห็นบ่ค่ะภาษาพม่าเนาะนะคะ เสร็จแล้วเราก็แท็กลงไปเลยค่ะเนาะตึ้งนะคะก็จะขึ้นมาอยู่ตรงนี้เรียบร้อยนะคะขึ้นมาเรียบร้อยแล้วเห็นบ่ค่ะเสร็จแล้วเราต้องการเอ่ออีกเราต้องการภาษาประเทศอื่นอีกเราก็กดออกไปหน้าจอเดิมหน้าจอหลักนะคะเข้าไปที่ Google อย่างเดิมนะคะเข้าไปที่ Google อย่างเดิมนะคะนี่ก็ยังอยู่นะยังไม่ได้หายไปไหนนะคะเพราะเราไม่ได้กดออกเราก็ไปเลือกประเทศอีกนะคะเลือกประเทศตรงนี้เนาะนะคะนี่เห็นบ่ค่ะ นี่กดเข้าไปเลยนะคะ เราเลือกประเทศไปแล้วนะคะเราก็กดเข้าไปเลยเราเลือกต้องการประเทศอะไรอีกนะคะเราก็เลือกไปเอาฟินแลนด์นะภาษาฟินแลนด์เอาเรากดภาษาฟินแลนด์ลงไปเนี่ยเห็นบ่ค่ะฟินแลนด์ก็ขึ้นมาเห็นบ่ค่ะ แล้วก็กดคัดลอกอย่างเดิมนะคะตึ้งนะคัดลอกเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็กดออกไปเลยนะคะกดออกอีกเนาะตึ้งนะไปหน้าจอเดิมนะคะไปที่ วาย ที Studio อย่างเดิมนะตึ้งนะคะ แล้วก็ไปวางแท็กอย่างเดิมค่ะตึ้งเห็นป่ะค่ะ แล้วเราก็จะขึ้นมาตรงนี้แล้วก็กดอย่างเดิมนะคะเห็นป่ะค่ะขึ้นมาเรียบร้อยแล้วก็แท็กไปเลยตึ้งนะเสร็จแล้วเห็นป่ะค่ะนี่เนาะนะคะทำแบบเนี้ยนะคะเสร็จแล้วเมื่อเราแท็กเรียบร้อยแล้วเราก็กดออกนะคะกดตรงนี้นะคะที่มีนี่เนาะนะคะกดออกไปเลยตึ้งนะคะ แล้วก็จะมีคำว่าบันทึกอยู่ข้างบนนะคะเราต้องบันทึกก่อนนะจ๊ะที่เราแท็กเรียบร้อยแล้วเราก็บันทึกนะ ตึ้งนะคะเสร็จแล้วนะเขาก็ทำการบันทึกเรียบร้อยแล้วเห็นปะค่ะ บันทึกการแก้ไขแล้วเนาะนะคะนะเสร็จเรียบร้อยนะคะเราก็กดออกไปเลยนะคะคือตามปกติได้เลยนะคะ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ การแท็กเนาะนะคะยายปาก็มาสอนวิธีแท็กภาษาของแต่ละประเทศให้เนาะเผื่อเพื่อนบ้านคนไหนเขาอยากอ่าอยากจะดูคลิปของเราอะแต่อยากจะดูยำยำสะเดา แต่เขียนภาษาไทยไม่ได้เขาก็ต้องเขียนภาษาประเทศเขานะคะมันก็จะขึ้นมาของเราเลยเนาะนะคะแล้วแต่เราจะแท็กลงไปนะจ๊ะเนาะนะคะคลิปนี้ถ้ามีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะเป็นกำลังใจให้ยายปาด้วยเนาะนะคะคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ยายปาด้วยนะจ้าสวัสดีค่ะ